อันนี้ชื่อบอนรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าค่ะ สวยนะคะ ใบหนา ก้านใบก็เป็นลายนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลายนะคะ เหมือนลายเส้นหัวใจนะคะ ลายเส้นหัวใจ สวยทีเดียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตบอนสีกับอาโกดีม่านะคะ พันธุ์อาโกดีม่านะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์แสงเงินแสงทองนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ 50 บาทนะคะ ออมชมพูก็50 บาทนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจก็มาดูที่บ้านปลายฟ้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสุขสมใจปองนะคะ ก็จะเป็นต้นละ150นะคะ150เพราะเราเลี้ยงมานานแล้วเนาะโตแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลักกี้นะคะลักกี้เพื่อนๆลักกี้ก็120นะคะ120เพื่อนๆท่านใดสนใจมาดูกันได้นะคะ มาดูมาชมกันได้นะคะ อย่างต้นเล็กๆนี้ก็ต้นละ100นะคะลักกี้ อย่างนี้ต้นละ100นะคะ สวยนะคะลักกี้ถ้าเป็นพุ่มใหญ่แล้ว สวยงามมากนะคะ ใบเขาจะเป็นสีสว่างเนาะสีสว่างสวยนะคะ เอาไปตั้งวางที่หน้าบ้านก็จะเป็นจุดเด่นนะคะ จุดเด่นสวยทีเดียวเชียว อย่างต้นนี้ก็ขายนะคะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกเนาะ ตัวเมียนะคะ พันตัวเมีย กระถางละร้อยละร้อยนะคะ แก้วสารพัดนึก ใครสนใจมาได้เลยนะคะ มาดูที่สวนได้นะคะ มีต้นไม้ให้เลือก หลากหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกเราก็จะมีอยู่2ต้นเนาะ ขนาด ต้นลูกนะคะ อันนี้ก็คือต้นแม่นะคะ อันนี้ต้นแม่นะคะ อันนี้ลูกมันนะคะ ต้นลูกมีอยู่2ต้นนะคะ ท่านใดสนใจมาเลยค่ะ มาซื้อหากันได้นะคะ ใครยังไม่มีนะคะ ใครยังไม่มีเอาไป เลี้ยงดูนะคะ แล้วก็ อ๋อ จะมีต้นขนาดนี้อีกนะคะ ต้นน้อย แก้วสารพัดนึกนะคะ อย่างนี้50 บาทนะคะ เพื่อนๆ50 บาท กระถางละ50 บาท นี่ กระจิ๋วหลิวนะคะ ตัวเล็กต้นเล็กๆนะคะ เราเอาไข่ของมันนะคะ ไข่ของมันมาแยก เขาก็ให้ไข่ดีนะคะ ให้ไข่ดี ไข่ออกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งแก้วสารพัดนึก เอามาไว้รวมกันเนาะ มันจะได้ หาง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรเนาะ
สวยไม่สวยแล้วแต่เราก็มา200
ฮะ
พอไปดูในนี่ไม่ค่อยได้ดูแล้ว
<laughs>
ต้องเข้าไปดูก่อน
เข้าไปดูก่อน อันนี้แก้วสารพัดนึก
ผู้
ใช่ไขจากต้นแม่มันไหม
อืม
ต้นเท่าไหร่ ต้นละ100
ไม่รู้ว่าต้นนี้มันเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
และนี่ด้วยเหรอที่ต้นมาจากต้นแม่มันอะ
ไอ้นั่นบอสตูนดำว่าจะเอามาผ่าหัวยังไม่ได้ผ่าเลยน่ะ
อ๋อ
มีวัสดุ
เอามาไว้รวมกันเนี่ยมันจะได้
ไอ้นี่ตัวผู้
หืม
ไอ้นี่ตัวผู้เดี๋ยวเราสารพัดนึกกับตัวผู้เนี่ย แต่ใบมันช้ำเนี่ยไอ้นี่ตัวผู้
อ๋อ อันนี้เงินเต็มบ้านนะคะ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วเนาะ เงินเต็มบ้าน แล้วก็แยกหน่อไว้ได้หลายหน่อนะคะ นี่ กระถางอย่างนี้ก็ตก70 บาทนะคะเพื่อนๆ เงินเต็มบ้าน ใครอยากได้สั่งมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ซุปเปอร์ไลท์นะคะซุปเปอร์ไลท์ นี่นะคะ เงินเต็มบ้าน ถังละ50 50ใครสนใจ โทรมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ หรือไม่งั้นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็วันนี้ก็ อันนี้ก็แสงเงินแสงทองนะคะ รับเงินรับทองใช่ไหม รับเงินรับทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพุ่มใหญ่สวยนะคะ นี่นะคะ รับเงินรับทองก็มีอยู่ พุ่มนี้มีอยู่ 3-4 ต้นนะคะ เนี่ยสวย เป็นพุ่มแล้วมันจะสวยนะ สวยมาก ตั้งโชว์หน้าบ้านหน้าร้านสวยมากนะคะ เป็นไม้มงคลรับเงินรับทองนะคะ เอานะคะ วันนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
เนี่ยแยกต้นไม่ออก
ก็คลิปนี้ก็ ขอฝากให้เพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนเก่าก็เข้ามาดูคลิป ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ